สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบเจอกับแม่น้องเรในช่วงเช้าๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่แม่น้องเรหุงข้าวเรียบร้อยนะคะ แม่น้องเรก็จะนำพริกหอมแดงกระเทียมนะคะ ลงมาคั่วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะ แม่น้องเรจะพามาทำน้ำพริกปลาทูแบบ แบบน้ำนะคะ นี่นะคะ แม่น้องเรก็ใช้วิธีการคั่วให้มีกลิ่นหอมของ พริกหอมแดงกระเทียมก่อนนะคะ หลังจากที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แม่น้องเรก็มีปลาทูที่แกะไว้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีปลาร้าสับนะคะ แม่ก็น้องเรจะนำ มาตำก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำพริก หอมแดงกระเทียมลงไปตำเลยค่ะ จะละเอียดมากละเอียดน้อยก็ตามความต้องการเลยนะคะ แม่น้องเรก็จะตำนานหน่อยนะคะ หลังจากที่ตำเสร็จแล้วนะคะ แม่น้องเรก็จะใส่ เนื้อปลาทูที่แกะเอาไว้ลงไปนะคะ แม่น้องเรก็ตำจนละเอียดพอสมควรนะคะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แม่น้องเรก็จะมา ต้มน้ำเปล่านะคะ ให้เดือดนะคะ นี่นะคะ เดือดมาแล้วนะคะ สักพักหนึ่ง จากนั้นแม่น้องเรจะใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ จากนั้นแม่น้องเรก็จะกดบี้บี้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ปลาร้าสับของเรานะคะ ละลายไปในน้ำนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็คนคนคนให้เข้ากันกับน้ำเปล่านะคะ พอรอสักพักนะคะ พอเดือดแล้วแม่น้องเรเติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะปลาร้าสับอาจจะเค็มเกินไปนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ปล่อยเดือดมาสักพักนะคะ แม่น้องเรก็จะใส่เนื้อปลาทูนะคะ ที่ตำเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ แม่น้องเรก็ต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาทูของเรายังไม่สุกนะคะ แม่น้องเรตำแบบดิบลงไปเนาะ ถ้าอยากได้น้ำ มากๆก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ พอสักพักนะคะ แม่น้องเรก็จะหันมาต้มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวหันกลับมาดูน้ำพริกของเราก่อนนะคะ นี่นะคะ ไว้มาสักพักแล้วนะคะ ก็ น่าจะสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็หันมาดูบรรยากาศในช่วงเช้าๆมืดที่บ้านแม่น้องเรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนที่แม่น้องเรตื่นมาก็ยังมืดอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มมีแสง แดดเริ่มจะออกนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นแม่น้องเรก็นำมะเขือลงไปต้มค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ แม่น้องเรก็จะไปเก็บผักในสวนมานะคะ พอเราได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นผักบุ้งและก็ กวางตุ้งนะคะ จากสวนเล็กๆของแม่น้องเรเองค่ะ ปลอดสารด้วยนะคะ แม่น้องเรไม่ได้ใช้ สารเคมีใดๆนะคะ แม่น้องเรก็ไม่ได้รอจนมะเขือสุกเปื่อยจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็นำ ผักบุ้งนะคะ ลงไปลวกนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักบุ้งค่ะ จากนั้นก็มาลวกกวางตุ้งของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็จัดใส่จานใส่ถ้วยเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกปลาทูปลาร้าสับของแม่น้องเรวันนี้นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ แม่น้องเรก็จะแบ่งไปวัดด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพระ สำหรับวันนี้แม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ